โอมอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยขอให้หมดไปขอให้หมดไป
เจออะไรอ่ะ เออ
หมอผีมาทำพิธีเลย
ค่ะ
ตัดหัวเลย
อุ๊ยตัดหัวอะไร
ตัดหัวใครรู้ไหมสาบแช่งเลย
โอ๊ย
ค่ะ
ปลาหมอคางดำ
โอ
อ๋
้
ถึงขนาดต้องทำวิธีนี้
อ
แบบนี้แล้วนะ
กันแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
เออ ตัดกี่หัวล่ะมันเยอะขนาดเนี้ย
จับมันขึ้นมาตัดหัวเลยโดยเฉพาะตัวพ่อที่มันอมไข่อยู่อย่าให้แพร่ระบาดกันต่อไปคุณผู้ชมไปดูเลยนะฮะ
อมไข่เอาไว้
หม้อถ่วงด้วยค่ะอาจารย์
เพื่อความให้แบบชัวร์ที่สุด ฝังเลยครับ ใช่มันจะได้ไม่มันเล็ดลอดออกลงพื้นน้ำบ้านเรา ใช่ไหมครับท่าน ครับ ขอให้ปลาหมอคางดำหมดไปจากประเทศไทยครับผม ถูกอปะเจจะปะเทเทนะจะปะเจยาจะปะกิ๊กกิ๊กกิ๊กเพียง หายชัวร์หายชัวร์
ทำคอนเทนต์ปะเนี่ย
โอ้โหเขาก็อยากจะปราบปรามปลาหมอคางดำให้มันหมดไปก็ไม่รู้ใช้วิธีไหนนี่ใช้วิธีแบบนี้คุณอ้าวมีโยกด้วยเหรอ
หรอ เออใช่สิเนี่ยคุณต้องสวดกับเขานะ
สุดแล้วครับ
แล้วดูโอ้โห พ่อหมอนี่คือหน้าขาวจั๊วเลยนะคะ
ครับ
นี่เป็นพิธีกรรมฝังปลาหมอคางดำค่ะหมอผีต้นคนหว่านแห
ครับ
หรือว่านายวีรศักดิ์เหมือนวง เจ้าของเพจคนหว่านแหค่ะ
อ่าฮะ
เขาเป็นเพจคอนเทนต์เกี่ยวกับการหว่านแหหาปลานั่นแหละ
อ๋อฮะ
แล้วเนี่ยเขาบอกถ้าเกิดทำแบบนี้นะจะจัดการกับปัญหาปลาหมอคางดำให้หมดประเทศไทยได้
โอ้โหหมอผีต้นไม่ได้มาทำพิธีเพียงคนเดียวนะ
เอามากับตัวแทนกรมประมงที่นนทบุรีด้วยไง
คุณ มากับกรมประมงเลยอ่ะ
ใช่แล้วมีใครอีกสสด้วย
รวมไปถึง สสนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจนะฮะสสก้าวไกล่เขต8เอามานั่งโยกกันแบบเมื่อกี้แล้วก็มาหว่านแหเพื่อจับปลาหมอเลยแล้วทำพิธีดังกล่าวนะฮะแล้วก็ออกโปรโมทด้วยการทำคอนเทนต์นั่นแหละ
ใช อืม
นะครับซึ่งวิธีที่หมอผีต้นทำนั้นค่อนข้างจะถูกต้องเหรอคุณเขาบอกมันถูกต้องนะ
เอาก็ตัดหัวไง
เนื่องจากปลาหมอคางดำตัวผู้มันอมไข่ไว้ในปากหากจับขึ้นมาทำอาหารแล้วทิ้งส่วนหัวซากปลาหมอที่มันอมไข่อยู่กลับลงไปในแม่น้ำมันอาจจะมีไข่ที่ติดค้างในปากหลุดรอดไปฟักได้
อ่า
ทางตัวแทนกรมประมงก็เลยบอกว่าทำวิธีนี้แหละถูกกันนะตัดทิ้งเงี้ยเหรอ
เออ
ตัวแทนกรมประมงบอกว่าในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะขณะนี้พบว่ามีปลาหมอคางดำบุกเข้ามาแล้ว
ได้เยอะมากได้หลายร้อยโล
บางส่วน นะฮะ ไม่หนักอย่างที่จังหวัดอื่นๆอย่างสมุทรสงครามสมุทรสาครแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับสิ่งที่ต้องเตือนประชาชนคือต้องระมัดระวัง
อืม
การทิ้งเศษซากปลาหมอคางดำนั้นต้องเป็นการฝังกลบซาก
ค่ะ อืม
ให้ห่างจากแหล่งน้ำก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนี่ไง
ค่ะ
นี่หมอผีต้นก็เลย ขุด ทำพิธีฝังมันซะเลยนะฮะแล้วก็อาจจะแปะอะไรเข้าไปเสกคาถาเข้าไปเพียง
อ๋อ
อย่าได้ผุดเยเกิดเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ